ขออนุญาตภูมิใจเสนอได้ไหมครับตัวนี้ขั้วตับผัดพริกไทยดำ สวัสดีครับกลับพบกับกุ๊กขี้เมาครับผม แหมมันช่างนะเงียบกิ๊บนะ <laughs> วันนี้ก็มาทำอีกหนึ่งเมนูที่ยังอยู่ในซีรีส์ของเนื้อขั้วตับอยู่ถ้าดูไปแล้วนะรอบที่แล้วที่ย่างเนื้อใช่ไหมขั้วตับอ่ะโอ้โหคือเนื้อตัวนี้ไม่สามารถหยุดอยู่ที่เนื้อย่างอย่างเดียวแน่นอนเพราะความเข้มข้นของมันเนี่ยดูดิความฉ่ำเนื้อฉ่ำเลือดของมันเนี่ยผมก็เลยเอาผัดพริกไทยดำนะแล้วคือผลลัพธ์คือแบบว่าโอ้โห กรี๊ดแต่ผมแบบกรีดร้องให้เมนูนี้นะซึ่งเมนูนี้มีขายที่ร้านกุ๊กขี้เมานะมาทำให้ดูเป็นยังไงแจกสูตรซอสพริกไทยดำเลยให้เลยแล้วกันแต่ว่าเป็นซอสที่ผมมาตีทิ้งไว้ได้นะคือสมมติว่าคุณตีซอสทิ้งไว้ปุ๊บเนี่ยคุณตักใส่ปุ๊บโทรศัพท์เข้าเลย <laughs> เป็นไงโทรศัพท์เข้าตลอดนะครับยุ่งไงมาก็มาลองดูว่าตัวของส่วนผสมของซอสมีอะไรบ้างนะครับบอกเลยว่าสูตรนี้คุณไปทำนะทำได้หลายเมนูมากๆคุณจะผัดปลาพริกไทยดำคุณจะผัดนู่นนี่นั่นนะได้หมดเลยนะมาดูใช้อะไรบ้างซอสผัดอเนกประสงค์นะครับใช้อยู่ประมาณ70 กรัมนะชูรส5 กรัมน้ำตาลทราย20 กรัมน้ำเปล่า20 กรัมพริกไทยขาวป่น2 กรัมพริกไทยดำป่น10 กรัมผสมรวมกันได้เลยอันนี้ผมทำ3สูตรนะผมก็คูณไปคุณก็ไปคูณเอาดูแล้วกันอ่ะพูดเร็วไม่เป็นไรเดี๋ยวลงให้ที่แคปชั่นอีกทีนึงกันแชร์ไปเลยบอกเลยแชร์ไปเลยคลิปนี้อร่อยแน่นอนผมทำตามผมเนี่ยมาดูกันเลยผสมยังไงก็จริงๆคุณเอาตั้งขึ้นไฟนิดนึงก็ได้นะครับมาใส่เข้าไปเลย โอเค มาครับเนี่ยเขาตีแล้วอย่างนี้นะเป็นซอสกลางไว้เลยคุณก็แบบตักไปผัดตักไปผัดได้เลยแต่ผมแนะนำตัวนี้ให้ทำวันต่อวันนะเพราะว่ามันอาจจะเปรี้ยวได้ รสชาติแบบว่าเข้มข้นเหลามากนะแล้วใช้อะไรบ้างแน่นอนเนื้อขั้วตับนะครับที่ผมใช้ประมาณ200 กรัมนะแล้วก็พริกสามสีหอมใหญ่ต้นหอมแล้วก็อันนี้ส่วนสำคัญให้มันหอมขึ้นมาอีกก็คือรากผักชีกระเทียมไทยแล้วก็ตำพริกไทยดำเข้าไปเพิ่มอีกนี่นะเตรียมพร้อมผัดได้เลย มาเริ่ม มาครับเดี๋ยวเราจะเหยาเนื้อก่อนนะเพราะเวลาผัดผมผัดแป๊บเดียวไม่อยากให้เนื้อมันสุกมากนะครับเหยาไปนิดนึง เหยานิดเดียวพอนะไม่ต้องเหยาเยอะเอาให้มันสะดุ้งน้ำมันเฉยๆนะ พอเลย แค่นี้พอนะให้มันแบบว่าสะดุ้งเก็บความชุ่มชื้นไว้ข้างในนะครับ แค่นี้พอแล้วก็ตัวของผักผมว่า ทอดไปเลยนะ ไปกันอย่างไว ผักนี่แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับทำพวกนี้ ไปเลยไปไวเลยนะวันนี้ในครัวมันร้อนมาก ไปกันเร็วๆไปกันเร็วๆดีกว่าไปครับเท น้ำมันดีอยู่แล้วนะครับเราก็ใส่น้ำมันนิดนึง เราก็ใส่ตัวของนี่เลยรากผักชีที่ไทยที่เราทำไว้ ผัดให้มันหอมหน่อยตัวนี้สำคัญเลย พอเริ่มหอมปุ๊บอย่าให้เลยป้ายเด้อก็ใส่ซอสลงไปนะครับคือคุณลองดูปริมาณเอานะถ้าคุณใส่ซอสเท่าไหร่คุณก็ลองดูผมเนื้อมานี้ก็ใส่มาเท่านี้นะตีซอสไปก่อนเลย มาครับ แล้วคุณก็เวลาผัดคุณเติมน้ำเปล่าไปนิดนึงนะน้ำเปล่ากับน้ำซุปก็ได้นะเพราะว่าเวลาเราผัดเราจะเร่งไฟไงแต่ซอสจะเข้มไป มาแล้วก็เร่งไฟให้เลยใส่ไปตรงนี้อย่างที่บอกนะครับไม่อยากให้เนื้อสุกมากนะคุณต้องไวหน่อย ไปเลยครับแล้วเราจีนใส่เข้าไป ไปเลยผัดนิดนึง เสิร์ฟได้เลยครับขั้วตับผัดพริกไทยดำเป็นไงน่ากินมาก มาครับเฮ้ยเร็วไปป่าวะทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วไปไหมอันนี้ลงคลิปใหญ่ลง TikTok วะเนี่ย <laughs> เร็วมากแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับพอคุณมีซอสปุ๊บเนี่ยตัวเนื้อเนี่ยเราผัดนานก็ไม่ได้ overcook ไม่ดีนะครับดูดิความฉ่ำของเนื้อเนี่ยซอสแวววาวมากๆขอกินเนื้อล้วนๆก่อนนะแล้วเนื้อเนี่ยไม่มีทางเหนียวแน่นอนเพราะเราเหยานิดนึงแล้วเรามาผัดปุ๊บขึ้นเลยนะครับ ดูดิ เนื้อโคตรตับโอ้โหดูควันขึ้นด้วยไปครับ ขออนุญาตภูมิใจเสนอได้ไหมครับตัวนี้ขั้วตับผัดพริกไทยดำ คุณจะกินกับบะหมี่ก็ได้นะคุณกินกับข้าวก็ได้นะ อร่อยมาก รสชาติเนี่ยหนึ่งหอมพริกไทยดำมากหอมพริกไทยขาวตัวเนื้อเนี่ยนุ่มนะยังมีเลือดอยู่ข้างในแบบฉ่ำๆ ซอสเข้มข้นออก หวานนำนิดนึงแล้วก็มาเค็มนะครับโอ้โหหอมเหล้าจีนเอาแรมมาแรกก็ไม่ยอมครับสำหรับจานนี้นะครับบอกเลย สนนราคาแค่299 บาทเท่านั้นสำหรับเนื้อคั่วตับนะครับอร่อยมาก กินพริกสามสีหน่อย ไปครับเอ๊ะ นี่มันสองสีนี่หว่าไม่เป็นไรครับช้อนเต็ม โอ้คลิปนี้ขออนุญาตแบบว่าไม่ค่อยตลกเลยนะเพราะว่ามัน อร่อยจริงๆไม่รู้ตลกยังไง <laughs> โคตรโม้เลยเฮียพูดไปเรื่อยแต่ว่าสำหรับผมนะอันนี้คืออร่อยมาก สังเกตไหมคลิปใหม่ๆเนี่ย เช็ดชู่ใช้เยอะไหมพูดถึงอะฮะ ถ้าว่าตากล้องใช้เช็ดชู่กันเยอะไหม
อืม
ใช้เยอะเลยเนาะ
เดี๋ยวหยิบโชว์สวยๆดิ
เอ้ย อะไรนะ
หยิบโชว์สวยๆหน่อยหยิบโชว์สวย
<laughs> สวยป่ะเฮ้ยแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันมีเขาเรียกสปอนเซอร์นี่นะ ผมจะโปรยให้ทั่วนี้เลย <laughs> หยอกหยอกก็เข้าได้นะครับเชชู่ร้อนมากนะครับครัวใหม่เดี๋ยวกำลังจะติดพัดลมนะแต่คุณลองมากินนะสำหรับเนื้อขั้วตับผัดพริกไทยดำนะส่วนตัวผมนะเมนูเนี้ยคือถ้าเอาเส้นบะหมี่ ของจีนเนี่ยสปาเกตตี้มาผัดใส่เข้าไปนะโอ้โห แม่งฟินมากอ่ะคุณก็ลองดูแต่ร้านผมขายประมาณนี้นะกินกับข้าวก็พริกไทยดำเริ่มทำงานแล้วร้อนๆเผาๆนิดหน่อยแต่ในครัวนี่ร้อนอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ย เก๊กฮวยเย็นจบไปนะครับผมอย่าแผ่วอย่าแผ่วคลิปนี้มาเร็วไปเร็วอ่ะทุยคลิปนี้มาเร็วไปไวหน่อยนะครับเพราะว่าเมนูนี้มันแบบว่านะมันเฉียบมันมีซอสไปครับ ชื่นใจจริงๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับผมทำได้ก็ดีทำไม่ได้ที่นี่มีขายครับมาเจอคลิปหน้าครับ